สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับทุกคนครับวันนี้ก็วันที่ 19แล้วนะครับวันพุธนะครับ21 22 23นะครับพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยจะเป็น Pre-season Test แล้วที่บาห์เรนนะครับเราจะได้รู้นะครับว่ารถแข่งที่เปิดตัวกันไปในแต่ละค่ายแต่ละทีมเนี่ยเมื่อลงสนามวิ่งให้พวกเราได้เห็นตัวเลขเวลาได้เห็นศักยภาพแล้วเนี่ยนะฮะเวลาจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยจะมีปัญหามีอะไรยังไงให้ได้ตามต่อนะครับเดี๋ยวได้รู้เรื่องกันแน่ที่บาห์เรน เวลาในไทยก็ประมาณ บ่ายโมง 40บ่ายโมง 50ราวๆนี้นะครับในแต่ละวันนะบ่ายโมงกว่าๆแล้วก็จะไปสิ้นสุดประมาณ5ทุ่ม5ทุ่ม40นะครับก็จะกินเวลาอยู่ประมาณ 7-8 ชั่วโมงกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันเนาะ แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราวของกรณีของคริสเตียนฮอร์เนอร์นะครับหัวหน้าทีมของ Red Bull ซึ่งมีประเด็นเรื่องของการถูกสอบสวนถูกไต่สวนถูกพิจารณาอยู่นะฮะว่าเขาไปโดนพนักงานหญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับกล่าวหาเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่ง มีการพิจารณาไต่สวนไปแค่วันเดียวนะครับนู่นนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็กินเวลาไปทั้งวัน8ชั่วโมงนั่นแหละ แต่ก็ยังไม่มี feedback อะไรออกมาชัดเจนนะครับจากทาง Red Bull แม้ว่าการไต่สวนนะฮะจะใช้ทีมงานที่ Red Bull ไปว่าจ้างมาเป็นทีมงานอิสระนะฮะเป็นทนายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะครับมาไต่สวนในเรื่องนี้เนี่ย แต่ก็เงียบกริบนะครับก็จนผ่านการเปิดตัวรถมาคริสเตียนฮอร์เนอร์ก็มานะครับแล้วก็พูดถึงกรณีนี้เหมือนกันนะฮะแต่ไม่ได้ว่าพูดอะไรเยอะนะครับก็บอกว่าเนี่ยมันก็มีเรื่องมารบกวนทำให้ทีมเองก็เสียสมาธิไปอยู่บ้างเหมือนกันแต่พวกเราเองก็ยังกลมเกลียวยังคงสามัคคีกันอยู่ว่าอย่างนั้นซึ่งมันก็สอดรับกับ2นักแข่งนะครับทั้งแม็กซ์แล้วก็ทั้งเชโก้นี่ก็ออกมาบอกนะฮะว่าพวกเขาก็ไม่ได้มองในเรื่องนี้ว่ามันจะมาทำให้แพแตกแต่อย่างใด พวกเขายังคงไว้เนื้อเชื่อใจนะครับยังคงอยากจะเห็นการร่วมงานกันต่อไปของคริสเตียนฮอร์เนอร์นั่นก็คือเป็นภาพรวมในทีมที่ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรทีมเขาก็ยืนยันออกมาอย่างนั้นแต่ รู้สึกว่าทาง F1 ก็ออกมา พูดถึงเรื่องนี้ออกมาแถลงการสั้นๆเหมือนกันนะครับว่าไม่อยากจะให้เรื่องนี้มันยืดเยื้อ อยากจะให้จัดการอะไรให้มันเสร็จสิ้นหน่อยอย่างน้อยก็คือก่อนเปิดฤดูกาลมันต้องมีข้อสรุปดีว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่นะฮะคือถ้าปล่อยไว้ยืดเยื้ออย่างนี้มันก็ไม่ดีนะครับมันก็เป็นอะไรที่คลุมเครือซึ่ง F1 เขาไม่มีอำนาจนะฮะ เขาไม่มีอำนาจที่จะเข้าไปแทรกแซงที่จะเข้าไปชี้ผิดชี้ถูกอะไร แต่ก็เลยโยนมาทาง FIA ครับ FIA เนี่ยมีอำนาจอยู่แต่ มันก็เป็นอำนาจที่จะพูดแบบว่ามันก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับหมายความว่าการกระทำสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ต้องผ่านการไต่สวน FIA ถึงจะยุ่งได้ครับ มันต้องผ่านการ เรียกว่าชี้แจงข้อเท็จจริงว่าโอเคแล้ว ถ้า มีการตัดสินออกมาว่าโอเคละ สิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นผลเสียโดยรวมกับทางทีมกับทาง F1 กับทาง FIA เองเนี่ยหรือว่ากับทางบุคลากรใน F1 เองเนี่ย อันนี้ FIA ก็จะมีอำนาจเต็มๆเลยนะครับในการที่จะไปจัดการถ้าเกิดว่า Red Bull ยังคงเพิกเฉยแต่ในตอนนี้ FIA ก็ไปไม่ถูกเหมือนกันฮะ จะไปอะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องภายในที่เขา กำลังสืบสวนไต่สวนกันอยู่นะฮะซึ่งก็มีการตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเนี่ยวัน Pre-season Test เนี่ยจะมาอีก2วันข้างหน้านี้แล้วเนี่ยตามจริงมันควรจะมีข้อสรุปได้แล้วนะว่าจะเป็นยังไง จะออกหัวออกก้อยก็ควรที่จะว่ากันมาไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้มันคลุมเครือไปจน การแข่งขันก็ดำเนินไปเปิดฤดูกาลกันไปอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรเหรอ ปล่อยเรื่องเงียบๆไปเฉยๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับซึ่ง แน่นอนนะครับว่าไม่มีใครอยากให้เป็นแบบนี้รวมทั้ง Ford นะครับก็คือจะเป็นพันธมิตรในอนาคตของทาง Red Bull อยู่แล้วเนี่ย ก็ออกมาแสดงท่าทีแบบนี้อยู่เหมือนกันนะฮะว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มากมายหรอกนะครับแต่เขาก็ อยากจะร่วมงานกับนะครับหน่วยงานองค์กรกับ partner ที่มันไม่มีมลทินอะไรทำนองนั้นนะครับที่เขาสื่อสารออกมาเนี่ยก็คืออยากให้ทุกอย่างมันเคลียร์ที่สุดนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่ทาง Ford เขาส่งสัญญาณมาแบบห่างๆใช่ไหม มันมาไปในแบบนี้ก็เลยทำให้ทาง Red Bull เองก็ ถูกบีบนะฮะถูกบีบว่าจะต้องมีคำอธิบายให้ได้ว่าจะเป็นยังไงซึ่งตั้งแต่การไต่สวนรอบแรกนะครับในสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะมันก็กินเวลามาเนิ่นนานแล้วเนี่ยนะครับจะ10 วันแล้วมั้งเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่จะมาได้คืบหน้าได้ตามต่อ นะครับคริสเตียนฮอร์เนอร์เองก็ไม่ได้อะไรคือเขาก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะต้องมาพูดอะไรมากมายอยู่แล้วล่ะถ้าพูดเยอะไปมันก็จะดูไม่ดีมันก็จะส่งผลเสียต่อ ตัวเขาเองนะครับหรือว่าต่อองค์กรต่อหน่วยงานใช่ไหมเขาก็ได้แต่พูดว่ามันเป็นสิ่งที่รบกวนสมาธิเนี่ยมันทำให้พวกเราเนี่ยมันแบบว่าเสียสมาธิในทีมเนี่ย ประมาณนั้นก็ได้แค่นี้นะฮะดังนั้นก็มารอดูนะครับว่า เหลือเวลาอีก2วันเนี่ยวันนี้วันจันทร์อังคารวันพุธก็ test แล้วเนี่ย วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้อย่างเงี้ยจะมีอะไรไหมหรือ ถ้าทดสอบ Pre-season Test รอบนี้เสร็จสิ้นไปปุ๊บรอเวลาอีก1สัปดาห์สนามแรกจะมาถึงในวันพฤหัสที่29นะครับก็คือรอบ FP1 FP2 นะ ที่บาห์เรนนี่แหละ ดังนั้นมันถ้ากรอบเวลาเนี่ยมันเหลือเวลาแค่สัปดาห์กว่าๆเองนะครับทุกคนถ้าจะว่าไปแล้วนะ วันที่29สนามแรกใช่ไหม29 3 29 1กับ2วันนี้วันที่19แล้ว10วัน 10 วันครับมารอดูที่ว่า10วันเนี่ยกรอบเวลาตรงนี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่พวกเราจะได้ทราบไหมฮะว่ามันจะเป็นยังไง ข้อเท็จจริงจะออกมาอย่างไรกันบ้าง คือแน่นอนนะครับว่าทุกคนมันจับจ้องกันไปหมดแหละในตอนนี้เพราะว่าถ้า Red Bull เสียคริสเตียนฮอร์เนอร์ไปจริงๆจะเสียไปเพราะว่าเขา ตัดสินใจลาออกเองหรือเขาจะ คำตัดสินอาจจะออกมาหรือจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมีผลแน่ๆครับมีผล อย่าลืมนะว่าในตอนนี้มันก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าอยู่ๆมาเสียหัวหน้าทีมในเรื่องของต้นระหว่างฤดูกาลอย่างเงี้ยเวลาเรา หัวหน้าทีมคนนั้นคนนี้ย้ายออกไปหรือว่าโดนปลดโดนอะไรมันจะมีมูลเหตุอยู่นะฮะแต่ส่วนมากจะเป็นประมาณคล้ายๆกันก็คือ แนวทางการทำทีมอาจจะไปด้วยกันไม่ได้เจ้าของทีมอาจจะไม่ happy ไม่โอเค หรือว่าผลงานมันอาจจะเกินที่จะรับได้อะไรอย่างเงี้ยแต่การที่มีกรณีอื้อฉาวมาในแบบนี้มันไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้นี่นะครับดังนั้น Red Bull เองก็คงจะต้องแบบว่า เขากดดันนะครับผมคิดแทนเพราะว่าเขากดดันนะ คือมีกรณีอื้อฉาวแต่ในผลงานของหัวหน้าทีมเนี่ยมันก็โดดเด่นชัดเจนในแบบนี้เนี่ย มันเลยจะต้องหาทางลงที่มันโอ้โหนะฮะมันจะต้องพิถีพิถันจริงๆครับ ก็เข้าใจนะครับในสถานการณ์ในความยากเย็นนะครับที่จะต้องมาตัดสินใจที่จะต้องมาชี้ว่านะครับจะไปขวาดีหรือว่าจะไปซ้ายดีเพื่อนๆมองยังไงฮะประเด็นนี้ จะรอดไม่รอดยังไงกันบ้างหรือ กรอบเวลาเนี่ยที่ผมบอกว่าอีก10วันนะสนามแรกจะมาถึงเนี่ย มันน่าจะไอ้นี่ไหมนะครับ F1 เขาก็เริ่มส่งสัญญาณมาแล้วว่าใช่ไหม แล้วก็ไม่ใช่แต่เพียง F1 นะครับมันก็มีหลายส่วนนะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เฝ้าจับตาเฝ้ามองอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่า10วันไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็ส่งผลไม่ดีนะผมว่านะฮะหรือจะปล่อยแบบอุบอิบกันไปนะครับไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างนี้ไหมไม่น่าจะเป็นแนวทางนั้นนะถ้ามาแนวทางนั้นจริงๆมันก็คงจะไม่เป็นผลดีครับไม่เป็นผลดีละอ้าวคอยลุ้นกันต่อไปนะครับจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ย้ำนะครับในวันพุธนี้นะครับประมาณสัก บ่ายโมง40 บ่ายโมง50เป็นต้นไปจนถึงเกือบเที่ยงคืนนู่นแหละ Pre-Season Test ที่บาห์เรนจะเริ่มต้นขึ้นนะครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงในแต่ละทีมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนครับไว้เจอกับผมใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีครับ